น้ำตารินเจ็บเธอแล้วย้อนเขา เศร้า สา หัวใจ อย่า
บรรยากาศร้านจะประมาณนี้นะครับเมื่อคืนนี้มีโคโยตี้ครับปะทะวงสด
ว่าเขาบ่สน ทั้งฮู้ว่าเขา
พร้อมกับเปิดตัวนักร้องใหม่ค่าย Diamond Flow Music ครับ
ยังดันด้นบูมนจนมาพออุตส่าห์คือต่อแต่สุดท้ายกลับเอาหัวใจมาเจ็บ เที่ยวทุกข์ทนจนน้ำตาย้อยยังต้องเจ็บกี่ครั้งถึงสิ
วันนี้เราเปิดใส่เครื่องใหญ่เลยนะครับ ประเดิม
ของคำคะ
เพิ่งปล่อยไปช่วง6 โมงเย็นนะครับ
คำว่าฮักแห้งแทงใจจนว่าโศก คำว่าคือโทษ แค่ลม เขาบ่ได้ฮักและเฮา
นี้ทีมงาน Diamond Flow Music ก็ปล่อยเพลงแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย เรานำบทเพลงนี้มาเปิดที่ร้านนะครับ วันนี้ ช่วง ร้านยังไม่เปิดนะครับ แต่ช่วงดึกๆเราจะ เปิดอีก 2-3 รอบนะจ๊ะ
เศร้า สาหัวใจ อย่าสัวหลายอยากอายเด้
บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะครับ
ว่าเขาบ่สน
มีนักร้องมีโคโยตี้มากมายครับวันนี้
ยังเที่ยงแท้อยู่หม้องเก่า ยังดันด้นบูมนจนมาพออุตส่าห์คือต่อ
อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ฮัมฮอนนะครับ Diamond Flow Music นะครับ
จนน้ำตาย้อยยัง
ถ้าชอบเพลงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สมหวังกับเขาหนอ ของคำคะนิ่งนำคำเว้าเขาปั้นแต่งคำว่าแห้งแทงใจจนว่าโศก คำว่าคือโทษ
ฝากช่วยดันเพลงนี้ให้ทะลุล้านวิวด้วย จากใจ Diamond Flow Music ครับ
ยังดันด้นบูมนจนมาพออุตส่าห์คือต่อแต่สุดท้าย
เพื่อนๆอยากดูชัดๆก็เข้าไปที่ค่ายนะครับ Diamond Flow Music นะครับ
จน
เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้นะครับ
ต้องเจ็บกี่ครั้งถึงสิสมหวังกับเขาหนอ ของคำคะนิ่งนำคำเว้าเขาปั้นแต่งคำว่าแห้งแทงใจ